ไปติดตาม เรื่องของท่านรมต.สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับติดตามการบริหารจัดการน้ำครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่หวังให้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สามารถใช้ในการเกษตรให้กับชาวโคราชพร้อมเตรียมพัฒนาแหล่งน้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ และได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งขุดลอกอ่างเก็บน้ำที่ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานเพื่อเพิ่มความจุในการเก็บกักน้ำให้สามารถกลับมาใช้งานได้เต็มศักยภาพโดยการขุดลอกอ่างเก็บน้ำให้มีความจุเพิ่มขึ้นและปรับปรุงเส้นทางภูมิทัศน์รอบอ่างเก็บน้ำเพื่อให้สามารถใช้งานแบบอเนกประสงค์ รวมถึงยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนจากนั้นนะครับได้เดินทางต่อมายังอ่างเก็บน้ำบึงกระโตนอำเภอประทายเพื่อรับฟังความคิดเห็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำของอำเภอประทายซึ่งในพื้นที่พบว่ามีโครงการอ่างเก็บน้ำที่จะต้องบำรุงรักษา 8 แห่งพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และเส้นทางการสัญจรเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายกับประชาชน นอกจากนี้นะครับยังมีแผนพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนและเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่
นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าสำหรับโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อำเภอประทายเชื่อว่าหากมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีจะสามารถเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สามารถใช้ในการเกษตรให้กับชาวจังหวัดนครราชสีมาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้โดยหากโครงการใดมีความจำเป็นเร่งด่วนในการปรับปรุงคุณภาพการกักเก็บน้ำก็สามารถของงบประมาณในการดำเนินการโดยด่วนได้ โดยตนไม่ได้มองในเรื่องของตัวเงินแต่มองความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นหลัก หากชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนก็ต้องบรรเทาและเยียวยาเป็นอันดับแรก